เนี่ยครับโอ้ เรียบร้อยครับอาการนี้ สตาร์ทใหม่อีกทีเลย เนี่ยควันมันออกตรงนี้เลยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง เนี่ย ควันออกตรงนี้อาการของฝาสูบโก่งนะอย่างนี้นะ เนี่ยดันออกอย่างนี้เลยเนี่ย น้ำดันโอ้โห อย่างนี้เป็นงานใหญ่ครับ งานใหญ่ครับ สาเหตุแล้วน้ำหายเลยครับ ก็ ร้อนจัดนะครับ จนฝาโก่งนะครับ
Yeah, dripping on back for the legs say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab, taking bitches straight for another cat. Make shit while I never had shit. Bitch, move, make your motherfucking head split. Cost to the loss, never really gon' that shit.
อะไรมาส่งครับเป็นเบนซ์ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ครับ C Class อาการอะไรเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ย C สองร้อย สองศูนย์สี่ นี่ครับตอนนี้เอามาขึ้นห้อยแล้วครับ น้ำไม่มีนะ น้ำรั่วนะ
ไหลนองเลย
เฮ้ยมีอยู่เนี่ยมึงเติมเหรอ
ผมเติมไง
อ๋อ
เลยไหลนองเลย ยังแต่ยังไม่ขึ้นดูไงมาจุดไหน
นี่ น้ำไหลอ่ะ ทีเนี้ย สตาร์ทไม่ติดลองสตาร์ทดูดิ อันนี้น้องเขาเติมไปตอนแรกไม่มีแห้งเลย เนี่ย เอาไหม เนี่ยแตกแตกอีกทีนึง เนี่ยเครื่องไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวลองหมุนเครื่องดูก่อน หมุนได้ไหมนะครับ ต้องลองหมุนหน้าเครื่องดูก่อนว่า จะได้ อันตรายครับน้ำหายนะคันนี้นะ เติมเข้าไปก็รั่วออกเลยนะครับไหลนองเลยด้านล่างครับหมุนได้ปะ
อืมได้ครับ
อ๋อโอเคเครื่องหมุนได้ค่อยโล่งหน่อยครับ น้ำหายนะครับ น้ำหายเนี่ยไหลออกมาแล้วเติมเข้าไปเมื่อกี้ ครับ สไลด์มานะเครื่องเขาบอกขับดับนะ รถขับขับไปแล้วก็ดับนะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ เดี๋ยวขึ้นดูครับว่าน้ำรั่วตรงไหนนะครับแต่สตาร์ทไม่ติดแล้วเนี่ย สตาร์ทตอกแตกตอกแตกละ เครื่องสองเจ็ดหนึ่ง เบนซินเทอร์โบ ครับมาลองติดเครื่องดูเดี๋ยวพ่วงแบตครับแบตไม่พอ มา ดูได้ว่าติดได้ไหม เนี่ยครับโอ้ เนี่ยควันออกตรงนี้เลย ดับเลยนะครับ
ว้าวว้าว
เนี่ยครับ เรียบร้อยครับอาการนี้ สตาร์ทใหม่อีกทีเลย เนี่ยควันมันออกตรงนี้เลยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง เนี่ย ควันออกตรงนี้อาการของฝาสูบโก่งนะอย่างนี้นะ เนี่ยดันออกอย่างนี้เลยเนี่ย น้ำดันโอ้โห อย่างนี้เป็นงานใหญ่ครับ งานใหญ่ครับ สาเหตุแล้วน้ำหายเลยครับ ก็ ร้อนจัดนะครับ จนฝาโก่งนะครับ นี่ครับ
ตัวนี้ปลอมแปลงเอกสารเนี่ย
นี่ครับ
ปลอมแปลงที่กูเติมน้ำให้สัตว์
นี่ครับ โอ้โหไม่น่ารอดครับ เข้าเครื่องแล้วอย่างนี้ครับ
กูผิดอะไร
มันแน่นอนนะครับฝามันโก่งมันก็ต้องทะลุเข้าหากันอยู่แล้วครับ เนี่ยครับ งานนี้เรางานใหญ่ครับ เผื่อต้องยกเครื่องออกมาครับ นะ สาเหตุก็เพราะน้ำรั่ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ ยังไงนะแทนเคสนี้
ไฟฟ้าอนุมัติเปิดฝา
ฮะ
ไฟฟ้าอนุมัติเปิดฝาเช็ค
อ๋อ
รู
ขอเปิดฝาสูบขึ้นมาเช็คก่อน
ใช่
เพราะว่าอาการอย่างนี้น่าจะฝาโก่งนะ แล้วต้องดูลูกสูบด้วยครับลูกสูบว่าลูกละลายลูกแตกลูกอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเครื่องสั่นปอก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 แล้วก็ดันน้ำขึ้นมานะ อาการน่าเป็นห่วงครับอาการนี้ สาเหตุก็มาจากน้ำนี่แหละครับน้ำ น้ำหายน้ำแห้งมันไม่มีน้ำครับความร้อนมันขึ้น ผมว่าน่าจะมีการฝืนขับนะครับ ผมก็ไม่อยากไปโทษลูกค้าครับบางคนเขาก็ไม่รู้จริงๆนะครับก็ แต่ถ้าถามผมผมว่าฝืนขับแน่นอนถ้าไม่งั้นไม่โก่งขนาดนี้นะครับ ถ้าความร้อนขึ้นแล้วจอดอ่ะ ไม่ไม่เสียอย่างนี้ครับเพราะว่าถ้าน้ำหายมันต้องมีไฟโชว์อยู่แล้วครับ ไฟ top up coolant นะครับก็ อันนี้ก็เดี๋ยวเปิดฝามาดูก่อน เบื้องต้น เนี่ยครับตอนนี้เปิดฝาวาล์วออกมาถอดคอยเนี่ย มาดูสภาพคอย คอยละลายหมดเลยนะเนี่ย มันเครื่องฮีทแน่นอนครับแบบนี้ เนี่ยกลิ่นไหม้หึ่งเลยเนี่ยมันละลายไหม้หมดอะ เนี่ย โอ้ยับครับ เนี่ยครับรถไม่มีน้ำแล้วก็ ขับ จนมันร้อนจัดครับจนเครื่องมันดับอ่ะ มันมันดับแน่นอนครับมันมีระบบตัด
เป็นสนิมหมดเลยอะ
ดูโซ่ สนิมเข้ามาแล้วน้ำเข้ามาแล้วเป็นสนิมหมดแล้ว เราต้องเปิดฝาดูครับไม่รู้ว่าลูกสูบเป็นไรไหมนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าลูกสูบเสียหายไหม ครับ แต่ถ้าถามผมผมคิดว่าไม่น่ารอด
โกงโกงจัดเลยอะดูดิ
นี่โกง
น้ำมันซึมออกเต็มเลยอะ
ฝาโกงนะครับ โอเคเดี๋ยวมาว่ากันต่อ
ชอบกินเป็น แล้วแต่พี่ มันอยู่ที่พี่ร้องแล้วแต่พี่ ไม่ได้มันคือคอมพิวเตอร์ ที่ไปโน่นเลย
โอเคครับ
เออ ไอ้จามาอยู่ข้างหน้า เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เออ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ใช่ใช่เออ
เป็นฟุตเทจที่ปวดหัวมากเลย
เอา นี่ดูนะ เออ เออ ยัง
อะไร อะไรจานนี้
เออ อย่างนี้มาม่ามันก็อืดหมดแล้ว
เออได้ไงจ๊ะ
อืม ไป
เฮลคนเดียวเลย เออ เออ เออ
เรียบร้อยดูน้ำเต็มกระบอกครับ นี่สนิมเลยครับเต็มเลยครับนี่
เอามึงไปเก็บอะเก็บ
เห็นไหม
เก็บที่พ่อมึงอะว่าง
นี่
ไม่จะดูในสายตาได้ไง
โอเค
เออโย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 
อ่ะ ไม่จะดูในตาได้ไงต้องเอา
มึงก็โง่จังวะ
มันทัดไง
มาดูกันข้างล่างจะรอดไหมครับแต่ข้างบนเนี่ยเละแน่นอน
จะดูรู้ ต้องไม่เอาแมงทัดมา
ฝาโก่งแน่นอนครับ
เอานั่นน่ะเอานั่นที่ไหน
โอ้โหกลิ่นกลิ่นไหม้นี่หึ่งเลย
โอ้ย การลูกสูบเป็นยังไงบ้าง
เอา
รออะไรอะครับ
เอา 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 เอาหมุนหมุนเดี๋ยว ดูดน้ำออกเลยเจีย ดูด
ปัดออกเลย
ดูดดูด
น้ำผ้าอยู่ไหน
ทิชชู่ก็ได้
ที่โยนให้เมื่อกี้ไม่ไง มันก็เลยต้องมีแอ่ง
น้ำครับเต็มเลยเนี่ย
เอา
เห็นไหมฝาโก่งนี่แหละ
เซิร์ฟออก เซิร์ฟออกนะ
อาการของฝาโก่งก็จะประมาณนี้ครับ
เซิร์ฟน้ำออกเลย
มันขึ้นไม่เท่ากันเลยนะ
ติดแล้วปะ เออ ไม่ติด
ครับ กลิ่นไหม้หึ่งเลยครับ ธรรมดาครับเครื่องฮีทประมาณนี้ครับ น้ำรั่ว วิ่งจนดับเลยนะครับเคสนี้ โอเคครับทุกคนสุดท้ายไม่รอดเนาะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนแค่ฝานะครับโอลิงด้านในเนี่ยบวมนะครับ โอลิงตัวฝาหน้าเนี่ย เนี่ยด้านในเนี่ย เห็นไหมโอลิงบวมไหม นี่ครับ ขนาดพลาสติกด้านบนยังแข็งปักหมดเลยครับ เนี่ยพวก oil เนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่หมดแหละ เพราะว่าเครื่องมัน heat จัดนะครับพาพลาสติกพา O-ring พวกเนี้ยบวมไปหมดนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะเปลี่ยนแค่ฝาก็จบนะครับสุดท้ายต้องเปลี่ยนทั้งเครื่องนะครับ ยกเครื่องออกนะครับ สั่งเครื่องมือสองมานะครับ นะครับถ้าซ่อมแค่นี้เสี่ยงไม่จบสูงมากเพราะว่าพวกนี้มัน heat มันร้อนจัดไปแล้วนะครับ เนี่ยมันไหม้ไปแล้วกระบอกสูบกระบอกสูบไหม้ไปหมดแล้ว นะครับ เสี่ยงนะครับ เอาน้ำเข้าเครื่องเหมือนเดิมเพราะว่าโอลิงตรงนี้บวมหมดแล้ว ขาด บวมนะครับ เนี่ยปิ้นหมดเลย โอเคเดี๋ยวเอาเครื่องออกครับ ครับนี่ยกออกมาแล้ว นี่เอาเครื่องออกมาพร้อมเกียร์เลยครับ ขึ้นเลยขึ้นเลย พอขึ้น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 สูงสูงสูง เครื่องยนต์ทั้งเครื่องนะ ขึ้นอีกขึ้นอีก นี่ ยกให้ดูกัน ไม่รอดเนาะ พยายามช่วยแล้วแต่ก็ไม่รอดจริงๆนะครับ สองศูนย์สี่นะครับ เรียบร้อยออกมาแล้วครับ นี่ ลงมาแล้ว อาการเครื่องยนต์ฮีทนะ ฮีทน้ำดันฝาโก่ง ไม่รอดครับเครื่องยนต์ต้องเปลี่ยนเครื่อง แยกเกียร์ออกครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเครื่อง เกียร์ใช้ลูกเดิมเกียร์ไม่เป็นไร โอเคครับทุกคนตอนนี้ เครื่องมือสองที่เราสั่งมาแล้วนะครับตอนนี้ทำความสะอาดให้เรียบร้อย นะครับก็สภาพ ก็ไม่ถือกับสวยมากครับแต่ก็ผมว่าน่าจะโอเคอยู่ ครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับอันนี้ปั๊มน้ำเปลี่ยนให้ใหม่นะครับวาล์วน้ำเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัว ออยเครื่องด้วยนะครับออยเครื่องที่จะอยู่ตรงเนี้ย ก็คือตัวฐานกรองน้ำมันเครื่องนะเปลี่ยนออย เปลี่ยนยางฝาวาล์วให้แล้วนะครับ ก็คือทำใหม่ให้หมดเลยใช้ยาวๆครับรอบนี้นะครับไหนๆก็เปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์แล้วนะครับอันนี้เป็นเครื่อง short block นะครับเป็นเครื่องมือสองนะครับจะมาแค่ ท่อนนี้ครับแต่อุปกรณ์พ่วงเราจะใช้ตัวเดิมนะครับ บางตัวก็ บางตัวก็ ใช้อันเดิมได้ครับบางตัวก็ใช้อันเดิมไม่ได้ อย่างวาล์วตัวนี้ ใช้ตัวเดิมไม่ได้ครับตัวเดิมพังไปแล้วนะครับวาล์ววาล์วลมเบรกตัวเนี้ยปั๊มลมเบรกนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลุยประกอบกันต่อครับค่อยไปวางเครื่องเข้ารถกันครับ นี่ครับตอนนี้ก็ ช่างแทนได้ประกอบ ท่อไอเสียกับเทอร์โบเข้าไปแล้วเนี่ยคือตัวเทอร์โบนะตัวนี้ใช้เป็นตัวเดิมเนาะแทนนะ
ครับผม
ใช้เป็นตัวเดิม ที่จะเปลี่ยนก็พวกอันตรายนะพวกปั๊มน้ำพวกวาล์วน้ำเนี่ยที่เราจะเปลี่ยนให้ ครับตอนนี้ก็เริ่มค่อยๆประกอบครับไปแป๊บ นี่ครับออยเครื่องตัวใหม่นะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะที่ผมย้ำนักย้ำหนานะตัวนี้นะที่รั่วกันบ่อยๆนะ ถ้าออยแตกนี่น้ำมันเข้าไปผสมกับน้ำนี่เป็นเรื่องใหญ่ครับ นี่ครับเสี่ยงนะครับก็คือเราก็ reset เปลี่ยนให้เลยนะครับ เปลี่ยนตัวนี้ไปเลยทีเดียวนะครับ ไหนๆก็เปลี่ยนเครื่องแล้วนะครับก็ทำให้ดีไปเลยนะครับใช้ยาวๆนะครับลูกค้าจะได้ไม่ต้องพังหลายรอบนะครับเดี๋ยวมาห่วงเสียน้อยเสียมากนะครับเดี๋ยว เปลี่ยนแต่เครื่องไปออยไม่ได้เปลี่ยนเดี๋ยวน้ำเข้าเครื่องก็ต้องมาเปลี่ยนเครื่องอีก นะครับเสียหลายรอบนะครับทำไปเลยทีเดียวจะได้จบทีเดียวนะครับ นี่ก็หัวฉีดก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้ช่างแทนเขาลุยต่อครับเดี๋ยว ใกล้จะได้วางเครื่องเข้ารถแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้ ประกอบอุปกรณ์พ่วงเรียบร้อยนะใส่สายพานใส่ท่อไอดีใส่เทอร์โบนะครับ ใส่เรียบร้อยตอนนี้ นี่ครับ ใส่เทอร์โบเรียบร้อย เนี่ย เปลี่ยนอุปกรณ์พ่วงต่างๆนะครับพวกฐานกรองพวกท่อน้ำหลังเครื่องนะ เนี่ยตัวที่รั่วนี่ก็คือตัวนี้นะที่แตก นะครับ แล้วก็พวก วาล์วน้ำ ปั๊มน้ำนะครับ จัดการให้เรียบร้อยนี้ ก็เดี๋ยวต่อไปก็เอาเกียร์ประกบเข้าเครื่องนะครับ ก่อนที่จะวางเข้ารถนะ นี่ครับรถก็ขึ้นหอยรอแล้วเดี๋ยวจะวางเข้ารถกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เกียร์เข้าเครื่องแล้วนะครับ จะยกเข้ารถแล้วครับตอนนี้กำลังประกอบเกียร์ ครับน้องช่างเขากำลังประกอบเกียร์ครับ คันนี้ช่างแทนนะครับเป็นคนดูแลนี่ แทนกับน้องน้องบูมนะครับ นี่ ตอนนี้พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วพร้อมจะวางเข้ารถแล้ว อันนี้เป็นเกียร์จุดเก้านะครับกับเครื่องสองเจ็ดหนึ่งนะครับเบนซินเทอร์โบสี่สูบ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลุยวางเครื่องเข้ารถกันเราให้น้องเขาเก็บสายไฟนิดหน่อย นะครับ นะครับตอนนี้พร้อมวางเข้ารถแล้ว นี่กรอบเรียบร้อย ยัดเข้าเครื่องเข้ารถ ครับไปพร้อมเกียร์เลย นะครับ
ถอดออกแล้ว
มาแล้วใส่เครื่องครับ อืม
ไป ไหนเข้า ตามมา อันนี้
ไป
อันนี้
ลงหน่อย
ตามมาร้อย
เดินหน้าไป โอเค วางลงหน่อยๆ สวย สวย เนี่ยเรียบร้อยครับวางเข้าไปแล้วตอนนี้ นี่ วางเข้ารถแล้ว อืม ก็เดี๋ยวยึดคานแท่นเครื่องยึดแท่นเกียร์ครับ ใส่หม้อน้ำใส่กันชนนะครับเก็บงานนะครับ นี่ก็วางเครื่องเข้ารถแล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ ประกอบใส่หม้อน้ำ เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ด้วยนะ ใส่หม้อน้ำใส่ท่อน้ำเติมน้ำ เติมมันเครื่องเรียบร้อยมันเครื่องก็เติมไปแล้ว เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่เลยนะครับ กรองก็เปลี่ยนใหม่น้ำก็เติมแล้ว นี่ครับน้ำ น้ำเติมแล้ว เดี๋ยวค่อยไปไล่น้ำอีกทีนะ ก็ได้เวลาสตาร์ท test ฟังเสียงครับ ว่าเครื่องนิ่งไหมนะครับ มีอะไรผิดปกติไหมนะครับแต่ยังไม่ได้ใส่ท่อไอเสียนะจะดังหน่อยๆนะ เดี๋ยวรอถ่ายท่อไอเสีย test ก่อน เอาเลยแทนเอาเลย ฟังเสียงกันว่านิ่ง อ่า ติดแล้ว โอ้ ถือว่าถือว่านิ่งครับถือว่านิ่งเครื่องนิ่งอยู่เนี่ย นิ่งเลยน้ำไม่ดันแล้วนะ เนี่ยน้ำไม่ดันแล้วนะตอนแรกนี่ดันพืดพืดพืดขึ้นเลยนะ ก็คือ แน่นอนนะครับตอนแรกฝามันโก่งนะ น้ำมันก็เลยดันออก ตอนสตาร์ทดันพุ่งพูดพูดเลยตอนแรกอ่ะ เนี่ยตอนนี้นิ่งเลยเห็นไหมเนี่ยคือปกติจะไม่ต้องไม่มีฟองอากาศออกมานะครับ คือฝาสูบปกติแล้ว มันแน่นอนครับมันเปลี่ยนเครื่อง ซ่อมไม่คุ้มอ่ะ หนักนะครับโอลงโอลิงบวมหมดนะครับ อันนี้ก็ติดแล้วนิ่งแล้ว เดี๋ยวเติมน้ำมัน เติมน้ำมัน power หน่อย น้ำมัน แหลกนะน้ำมัน พอถ่ายออกมันก็ต้องเติมหน่อย แต่เครื่องนิ่งดีครับเนี่ยนิ่งเลย โดนหนักพอสมควรนะคันนี้นะ เนี่ยครับ มาดูน้ำมันก่อนขึ้นปะ เอ๊ะน้ำมันเครื่องขึ้นนะ เห็นละเนี่ยน้ำมันเครื่องขึ้นมาใสๆเลย นะครับ น้ำมันเครื่องนะ ขึ้นก็โอเคแล้วนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับตอนนี้ติดเครื่องแล้วก็เดี๋ยว ให้ช่างแทนเขา ไล่เก็บงานเก็บ พวกใส่ฟงใส่ไฟใส่ เก็บท่อนงท่อน้ำไล่นงไล่น้ำท่อให้ดีนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับ ใส่ท่อเสียด้วยนะถอดท่อเสียไว้ ใส่แอร์เติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยประกอบ ใส่ท่อเสียเรียบร้อย ให้น้องสตาร์ทให้ดูครับแทนสตาร์ทเลยแทน นี่ครับ น้ำก็ไม่ดันแล้วตอนแรกน้ำดันนะแรกน้ำดันออกเลย เนี่ย นิ่งเลยนะ ไม่มีดันนะ ตอนแรกสตาร์ทได้ดันพุ่งขึ้นมานะ อันนี้ เปลี่ยนเครื่องไปนะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปลองวิ่งครับก่อนส่งนะครับ ไป โอเคครับผมก็เรียบร้อยครับสำหรับ เบนซ์นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ คันนี้นะครับ กับอาการโห น้ำรั่วนะครับ จนเครื่อง heat นะครับ ลูกค้าบอกขับจนดับนะครับ ดับแล้วก็ สไลด์มาที่เราผมก็ลองเติมน้ำดูโหน้ำไหลนองเลยครับ พอสตาร์ทแต่มีการดันของ น้ำขึ้นมานะครับ ดันเป็นฟองอากาศดันพุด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 ขึ้นมา ครับ อาการนี้คืออาการของเครื่อง heat นะครับ เครื่องยนต์ heat สาเหตุจากการขาดน้ำนะครับ น้ำไม่มีครับ ระบายความร้อนไม่ได้นะครับ ก็เลย heat ทำให้ฝาสูบ โก่งขึ้นมานะครับ ทำให้กำลังอัดหายไปนะครับ ก็ เสียหายยับเยินครับ เคสนี้ ก็ซ่อมไม่คุ้มครับ ก็ตอนแรกผมว่าจะลองปาดฝาดูนะครับ ปาดฝาแล้วก็ เปลี่ยนประเก็นเปลี่ยนพวกท่อน้ำอะไรพวกนี้ครับ ที่รั่วนะครับ แต่ทีนี้ ดูข้างล่างแล้วครับ โอลิงบวมด้วยครับ เพราะว่าน้ำมันไปผสมกับน้ำมันเครื่องนะครับ โอลิงก็บวม โอลิงตรงฝาหน้าบวมนะครับ ชุดข้างล่างก็เสียหายนะครับ เพราะว่ากระบอกสูบ เกิดการฮีทขึ้นแล้วก็ไหม้นะครับ กระบอกสูบไหม้นะครับ ก็ เลยไม่อยากเสี่ยงครับ ไม่อยากให้ลูกค้าเสียตังค์หลายรอบด้วยครับ ผมว่าเปลี่ยนเครื่องจบกว่านะครับ แล้วก็น่าจะ เสียรอบรอบเดียวจบกว่านะครับ เพราะเครื่องตัวนี้ก็ ไม่ถึงแสนนะ เครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้ราคาไม่ลงมาเยอะแล้วครับ ไม่ถึงแสนครับ เครื่อง สองจุดหนึ่ง short block นะครับ ก็ แต่คันนี้ก็มีอุปกรณ์พ่วงพวก ออยเครื่อง ปั๊มน้ำ ท่อนงท่อน้ำต่างๆ วาล์วน้ำอะไรพวกนี้ครับ เบ็ดเสร็จก็แสนนิดๆนะครับ รวมค่าแรงรวมอะไรก็แสนนิดๆนะครับ ก็ลองวิ่งทางกงทางไกลเรียบร้อยนะครับ ก็ส่งรถลูกค้าได้ครับ เคสนี้ไม่มีปัญหาครับ เครื่องนิ่งเลยครับ ที่เราสั่งมานะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพจBunRaiYonของเราไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากความบรรลัยให้กลายเป็นความบรรเจิดให้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ไว้วางใจนะครับ ให้เราดูแลรถให้ท่าน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมช่างจาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ